ครับสวัสดีครับพี่น้อง รวีวารศึกษานะครับแบปทิสต์นนทบุรี นะครับวันนี้เป็นอาทิตย์ที่31นะครับพฤษภา นะครับเดือนหน้าก็เป็นเดือนใหม่นะครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรคริสตจักรนะครับไม่ใช่คริสตจักรแบปทิสต์นนทบุรีเท่านั้นนะครับอวยพรคริสตจักรทุกแห่ง อวยพรคริสตจักรทั่วโลกด้วยนะครับพระองค์จะทรงให้พระพรของพระองค์ให้เราได้สามารถได้พบกันในนมัสการพระเจ้าด้วยกันด้วยความชื่นชมยินดี นะครับ เพราะฉะนั้น เวลานี้ก็ เราต้องเรียนด้วยกันอย่างนี้อีกนะครับ ครับผมได้ พาพี่น้องนะครับศึกษาพระธรรม ยอห์นบทที่15นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับถึงข้อที่17นะครับก็ได้ ถึงข้อที่11แล้วนะครับตอนนี้เราจะศึกษาพระคำของพระองค์ใน ข้อที่12ถึงข้อที่17ด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านนะครับพี่น้องเปิดดูด้วยกัน ใน ยอห์นบทที่15นะครับข้อที่12ถึง17ได้กล่าวดังนี้นะครับว่า บัญญัติของเรา คือให้พวกท่านรักกัน รักกันและกัน เหมือนอย่างที่เรารักท่าน ไม่มีใครที่มีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการ สละชีพ เพื่อมิตรสหายของตน ถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่ง ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่ถ้าเรา เรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดา เราสำแดงแก่พวกท่านแล้ว ท่านไม่ได้เลือกเรา แต่เราเลือกพวกท่าน และแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน สิ่งที่เราสั่งพวกท่านไว้ คือจงรักกันและกัน ครับนี่เป็นตอนที่ สำคัญนะครับเหมือนพระเยซูคริสต์เปิดอกกับสาวกนะครับพระองค์อยากให้สาวกของพระองค์นั้นนะครับเกิดผลที่ยั่งยืน เกิดผลไม่ใช่ผลเฉพาะ ในหมู่พี่น้อง คนอิสราเอลเท่านั้นแต่พระองค์มีพระประสงค์จากพระเจ้าว่าจะเกิดผลความรัก ความติดตามพระเยซูของพวกสาวกนี้จะไปถึงคนทั่วโลก นะครับ ซึ่งเราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้รับผลนั้นนะครับ จากการที่ได้อ่านตอนเมื่อกี้เนี่ยครับ ผมทำให้คิดถึงนะครับว่าเราจะเกิดผลชีวิต ฝ่ายวิญญาณตลอดไปได้ยังไง นะครับ พี่น้องที่มาเรียนด้วยกันนี่บางคนก็เคยแต่งงานเนาะไม่ใช่แต่งงานแต่งงานแล้ว นะครับ พี่น้องคิดถึงการแต่งงานเป็นยังไงบ้างครับ ผมก็แต่งงานแล้วนะแถมมีลูกด้วยนะครับ การแต่งงานเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับ เพราะว่าการแต่งงานเนี้ยเป็นเอาคนอีกคนหนึ่ง มาอยู่กับเรา เอาอีกบุคคลหนึ่งมาเป็นส่วนในชีวิตของเรา ไม่ใช่คนที่จะมาตามใจเรานะครับไม่ใช่คนที่จะมาช่วยเรา เท่านั้นนะครับ แต่จะเอาทุกสิ่งที่เป็นเขามาอยู่กับเรา เป็นส่วนของกันและกันนะครับโดยเฉพาะการแต่งงานของคริสเตียนนั้นจะเป็นการแต่งงานที่ ตั้งใจว่าจะแต่งครั้งเดียว และจะตายจากกัน นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นอิสระ นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ พระเยซูคริสต์ก็กำชับนะครับว่า จะเป็นสาวกที่เกิดผลยั่งยืนนั้นจะต้องติดสนิทกับพระองค์และอยู่กับพระองค์ตลอดไป นะครับ ให้ไม่ใช่เป็นแค่คำสอนแต่ให้เป็นบัญญัติ เป็นกฎเกณฑ์สำหรับชีวิตนะครับกฎเกณฑ์หลักที่พระเยซูสอนสาวกก็คือให้เกิดให้ความรักกัน นะครับ เป็นความรักของพระเจ้านะครับไม่ใช่ความรักที่เราปรารถนาจากกันและกัน ต้องการที่จะให้ฝ่ายหนึ่งต้องตามใจเราหรือเขาให้เราตามใจเขา แต่เป็นความรักของพระเจ้าที่ยอมรับความเป็นของกันและกัน นะครับพระเยซูคริสต์ยอมรับสาวกที่เขาเป็นนะครับงั้นพระองค์สอนเขานะครับ บอกเขาให้เขา มั่นใจในพระองค์ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะเกิดผลที่ยั่งยืนตลอดไปนั่นนะครับมีความจำเป็นอยู่อย่างหนึ่งคือต้องมีความรัก นะครับในข้อที่12นะครับ บัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกัน เหมือนอย่างที่เรารักท่าน เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์รักเรา รักเราที่เป็นคนบาปนี่นะครับ พระองค์รักเราที่อยากจะให้เรารอด พระองค์รักเราขณะที่เราไม่รู้จักพระองค์ รักเราขณะที่เรา ไม่น่ารัก บางทีเราไม่ต้องการพระองค์ เราไม่รู้ว่าเราจะ ถ้าไม่มีพระองค์ไม่มีความรอดจากพระองค์แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะพินาศนะครับ พระองค์ต้องอดทนนะครับเห็นไหมครับเหมือนเราที่เราเรียนแต่แรกว่าพระองค์ต้องอธิบายเป็นคำเปรียบเทียบเพื่อจะให้สาวกได้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับนั่นคือความรักที่พระเจ้ากระทำนะครับที่พระเยซูคริสต์สำแดงออกทางพระเยซูคริสต์นะฮะ ให้นอกจากนั้นพระองค์ยังบอกว่าให้รักกันด้วย คริสเตียนต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งครับการรักกันแบบพระเจ้า นะครับ เหมือนพระเจ้ารัก เหมือนอย่างที่เรารักท่านพระเยซูว่าอย่างนั้นนะครับพระเยซูเสียสละนะครับ พระองค์กล่าวในข้อที่13นะครับเป็นความจำเป็นนะฮะที่บอกว่า ไม่มีใครที่มีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์นะครับคือสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน ข้อ14นะครับ บอกว่า ถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่ง ท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา จริงๆแล้วพระเยซูเป็นพระเจ้านะครับ พระองค์บอกว่าถ้ายึดมั่นในความรักนะครับ ของพระองค์นั้นนะครับ ถ้าประพฤติตามที่พระองค์สั่งนะฮะ พระองค์บอกจะเรียกเราว่าเป็นเพื่อนนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เราไม่สามารถจะบอกพระเยซูเป็นเพื่อนเรานะครับ เราไม่สามารถจะไปบอกผมเป็นเพื่อนคุณนะครับถ้าเขาไม่อนุญาตนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนนั้นเขามีสถานภาพที่สูงกว่าเรานะครับอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ นะฮะ พระเยซูพระองค์เป็นพระเจ้านะครับบอกว่าถ้า รักกันนะฮะเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักสาวกทุกคนนี่แหละครับ พระองค์ก็จะบอกว่า จะเรียกว่าเป็นมิตรสหายนะครับพระองค์ จะให้ความสนิทสนมจะไม่ปิดบังจะบอกทุกอย่างนะครับ พี่น้องจำได้นะครับว่าสาวกที่อยู่ด้วยกัน12คนเนี่ย เขาแย่งตำแหน่งกันไหมเคยได้ยินบ้างไหมครับ อ๋อได้ยินนะฮะ คนที่แย่งตำแหน่งก็คือ ยอห์นกับ พี่ชายใช่ไหมครับ ขอแม่ว่าขอนั่งซ้ายขวากับพระเยซูข้างพระเยซูนะครับ แต่พระเยซูบอกว่าโอ้ท่านจะนั่งไหวเหรอ นะครับยากอบนะครับ ที่เป็นพี่ชายของยอห์นนะครับ ท่านจะได้แน่นะครับ เห็นไหมนะสุดท้ายนะครับ ยากอบก็ ซึ่งเป็นผู้นำคริสตจักรเยรูซาเล็มก็ เสียชีวิตก่อนนะครับสละชีพของเขาก่อนนะครับ เมื่อเขาได้รู้จักพระเยซูเมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นนะครับเขาไม่มีการแข่งแย่งตำแหน่งนะครับ แต่เขา จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยกัน เห็นผลแท้จริงได้นะครับอันนี้นะครับพระเยซูบอกว่าพระองค์ จะสละชีวิตเพื่อมิตรสหาย ไม่มีใครจะใหญ่กว่านี้นะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะสละชีวิตเพื่อใครได้นะครับโดยสมัครใจนะครับ นั้นนี่คือในความจำเป็นนะครับ <coughs> ข้อที่14นะครับ ถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่ง ท่านจะเป็นมิตรสหายของเรา เราจะไม่เรียกว่าท่านบ่าว นะครับพระเยซูสามารถเรียกได้นะครับ เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรอันเป็นผลจากเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่จะเรียกท่านว่ามิตรสหาย เป็นเพื่อน ครับ เหมือนเพลงใช่ไหมครับ ทรงเป็นเพื่อนด้วยนะครับ อันพระเยซูคริสต์กำชับนะครับสุดท้ายนะครับบอกว่าการที่จะเกิดผลยั่งยืนนั้นนะครับ ต้องตระหนักอยู่ประการหนึ่งนะครับในข้อที่15นะครับ16นะครับด้วย เราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่จะเรียกท่านว่ามิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราสำแดงแก่ท่านแล้ว ข้อที่16นะครับ ท่านไม่ได้เลือกเรา แต่เราเลือกพวกท่าน และแต่งตั้งท่านให้เกิดผล เพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ นั่นคือสิ่งที่นะครับที่พระเยซูกำชับนะครับ พระเยซูจะเรียกว่าเป็นมิตรสหายพี่น้องเคยคิดไหมครับว่าในพระคัมภีร์มีใครเป็นสหาย สหายพระเจ้า มีใช่ไหมครับนึกได้ใช่ไหมครับ อ่านให้ดูก็แล้วกันนะฮะ ในยากอบบทที่2นะครับ ข้อ23จะถามให้พี่น้องตอบก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ก็เลย <laughs> อ่านเองนะครับ <coughs> บอกว่า อับราฮัมข้อ21ด้วยเนาะ อับราฮัมบรรพบุรุษของเราถวายอิสอัคของท่านบนแท่นบูชา จึงถูกชำระให้ชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือ ท่านก็เห็นแล้วว่าความเชื่อนั้นทำงานคู่กับการประพฤติของเขา และความเชื่อก็สมบูรณ์ในการประพฤตินั้น และพระคัมภีร์ก็สำเร็จตามที่กล่าวไว้ว่า อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าเขาชอบธรรม และได้ชื่อว่าเป็นสหายของพระเจ้า ครับก็ อับราฮัมเป็นสหายของพระเจ้าเพราะอับราฮัมเชื่อพระเจ้านะครับ ยอมทำตามพระเจ้าทุกอย่างพระเจ้าสั่งอะไรไม่ได้ยากอับราฮัมก็ทำอับรามก็ทำนะครับ นั่นคืออับราฮัมได้เสียสละนะครับอิสอัคด้วยนะครับ ที่จะถวายให้กับพระเจ้าแต่สุดท้ายพระเจ้าก็เห็นความเชื่อของเขา นะครับว่าเขาไม่ได้เชื่อเท่านั้นแต่ประพฤติออกมานะครับต่อพระองค์ นะนั่นจึงได้เรียกว่าเป็นสหายนะครับ พระเยซูคริสต์บอกว่านะครับ ท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่าน และแต่งตั้งท่านให้เกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่ จำเป็นนะครับพูดถึง ความรักนะครับพระเยซูเป็นต้นแบบแห่งความรักนะครับเพราะถ้าเรายึดมั่นในพระเยซูคริสต์นั้นเราจะเกิดผลที่ถาวรแน่นอนและขอบคุณพระเจ้าที่สาวกก็ทำได้นะครับผลมาถึงเราทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับว่า ถ้าเรา ยึดมั่นในถ้อยคำของพระองค์แล้ว เมื่อเรารู้น้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อเราทูลขอพระองค์จะกระทำแต่สิ่งสุดท้ายนะครับในข้อที่17นะครับ พระองค์สั่งบอกว่า พวกท่านคือจงรักกัน เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้เรา ได้เห็นถึงความรักของพระองค์ เชื่อว่าความรักของพระเจ้าจะอยู่ในใจของเรา สิ่งหนึ่งที่จะแสดงความรักคือเราประกาศ ถ้อยคำของพระองค์ ให้อีกคนอีกหลายๆคนได้ยินเรื่องของพระเยซูคริสต์ ได้ต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ พี่น้องครับเรามาถึงสุดท้ายนะครับ ของข้อที่17นะครับลืมถามพี่น้องบอกว่าพระเยซูบอกเราเป็นเถาองุ่นแท้นะครับพระเยซูชอบพระองค์กล่าวนะครับว่าเราเป็นเยอะเลยจำได้บ้างไหมครับ พระองค์เป็นอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้เป็นความจำเป็นสำหรับชีวิตของ ผู้ที่เชื่อทุกคนนะครับ พระองค์พยายามอธิบายนะครับบอกว่าพระองค์เป็นอะไรนะฮะ ข้อที่6นะครับบทที่6ข้อ35เราเป็นอาหารแห่งชีวิต นะครับ บทที่8ข้อ12นะครับบอกว่าเราเป็นความสว่าง ของโลกนะครับ เป็นอาหารนะครับ ถ้าท่านรับประทานพระองค์ท่านรับเชื่อพระองค์นะครับจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระองค์จะให้เข้าใจความจริงนะครับเป็นความสว่างของโลกของชีวิตจะไม่สับสนนะครับ พระองค์บอกพระองค์จะเป็นประตูนะฮะบทที่10ข้อ7นะฮะยอห์นนะครับเราเป็นประตู นะครับอันนี้ไม่พูดเล่นนะครับเป็นเรื่องจริงเป็นทางเข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์ นะฮะ พระองค์เป็นผู้ที่บำรุงเลี้ยงนะผู้เลี้ยงแกะที่ดีนะข้อที่11บทที่10นะครับ และพระองค์เป็นขึ้นและมีชีวิตอีกเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตนะครับบทที่11ข้อ25แล้วก็บทที่14ข้อที่6นะครับพระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้นและเป็นความจริงเป็นชีวิต และสุดท้ายพระองค์กล่าวใน เราเป็นครั้งที่7เราเป็นเถาองุ่น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้เราติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ เหมือนอย่างที่เราได้เรียนด้วยกันแต่ต้นนะครับ ให้ถ้อยคำของพระเยซูคริสต์นะครับอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ในคำพูดของเรา อยู่ในความคิดของเรานะครับ แล้วก็ไปสู่การกระทำของเรา เราจะเกิดผลที่ยั่งยืนแน่นอน แล้วการเกิดผลนี้นะครับที่เราจะสามารถบอกว่าเราเป็นสาวกของพระองค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะอธิษฐานด้วยกันพระบิดาเจ้าขอทรงโปรดอวยพรพระองค์เจ้าข้าพระคำของพระองค์อวยพรชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ติดตามพระเยซูคริสต์ให้เกิดผล พระองค์เจ้าข้าขอให้ถ้อยคำของพระองค์เป็นความปรารถนาของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อถ้อยคำของพระองค์จะไปสู่ผู้อื่น และผู้อื่นอีกหลายคนจะได้รับถ้อยคำของพระองค์เกิดผลตามชอบพระทัยพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขออวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายในช่วงเวลานี้พระองค์เจ้าข้าทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน